สวัสดีครับ วันนี้ จะมานำเสนอนะครับ งานวิจัยเรื่องความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการจัดการเรียนการสอน ตัวแทนจากวิทยาลัย ฐานเทคโนโลยี วัตถุประสงค์ของการทำวิจัยเพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียน ต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โมเดลจำลองเครื่องยนต์แก๊สโซลีน กรอบความคิดในการทำงานในงานวิจัย ตัวแปรต้นคือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โมเดลจำลองของเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ตัวแปรตาม คือความพึงพอใจของผู้เรียนต่อการจัดการเรียนการสอนของผู้สอน ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ปวช ของแผนกช่างยนต์นะครับหรือเครื่องกลของเรานั่นเอง กลุ่มตัวอย่าง ของงานวิจัยครั้งนี้คือนักเรียนนะครับ จำนวน 1 ห้องครับมีจำนวนทั้งหมด 36 คน ตารางการวิเคราะห์ ข้อมูลนะครับ จากตารางที่ 1 พบว่าผู้สอนคืออาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ วิชาเครื่องยนต์แก๊สโซลีน รหัส 20101-2001 นะครับ นักเรียนที่ตอบแบบสอบถามเป็นนักศึกษาชาย 36 คน คิดเป็นร้อยละ 100 คณะช่างอุตสาหกรรม 36 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ระดับชั้น ปวช 36 คน คิดเป็นร้อยละ 100% จากตารางที่ 2 พบว่า นักเรียนมีความพึงพอใจ ต่อการจัดการเรียนการสอนนะครับ โดยใช้ชุดโมเดลของเครื่องยนต์แก๊สโซลีน นะครับ โดยรวมมาเนี่ยนะครับ เป็นค่า SD รวมทั้งหมดนะครับ คือ 4.43 นะครับ SD รวมทั้งหมด คือ 0.53 นะครับ เมื่อพิจารณาทางด้าน บุคลิกภาพของผู้สอนแล้วเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยของค่า x bar เนี่ยก็จะได้เป็น 4.77 นะครับ แล้วก็ ค่า SD นะครับ ก็จะได้เป็น 0.43 นะครับ รองลงมาคือด้านวิธีการสอนนะครับ หรือวิธีการวัดผลประเมิน การเรียนนะครับ x bar ก็จะเป็น 4.2 โทษที 4.52 นะครับ SD ก็จะเป็น 0.61 สื่อการสอนและบรรยากาศในการเรียนนะครับของผู้เรียนเนี่ย ค่า x bar ออกมาเป็น 4.00 นะครับ และก็ค่า SD เนี่ยเท่ากับ 0.56 นั่นเอง ตารางที่3นะครับจะเป็นการวิเคราะห์ความพึงพอใจ ของนักเรียนนะครับ ห้องเดิมก็คือ AU 1/2 นะครับ ที่มีผลกับ ต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดโมเดล การทดลองแก๊สโซลีนนะครับ ตารางที่ 3 พบว่าความพึงพอใจของนักศึกษาเนี่ยที่มีผลต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดโมเดลแก๊สโซลีนนะครับ ได้วิธีการวัดผลนะครับ ประเมินผลเนี่ยโดยรวมแล้วนะครับ ค่า x bar จะอยู่ที่ 4.52 และก็ค่า SD เนี่ยเท่ากับ 0.61 นะครับ เฉลี่ยออกมานะครับ เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อจะพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจมากที่สุดคือข้อ 8 ครับ มีความเฉลี่ยความพึงพอใจสูงสุดคือวิธีการสอนนะครับคำอธิบายที่ทำให้เข้าใจง่ายนะครับ หรือได้เข้าใจมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจ ที่สุดคือวิธีการสอนคำอธิบายที่ทำให้เข้าใจง่ายนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ x bar นะครับจะอยู่ที่ 4.81 และค่า SD อยู่ที่ 0.40 ครับ ตารางถัดมาจะเป็นตารางที่ 4 นะครับ เป็นการ วิเคราะห์ความพึงพอใจของนักศึกษานะครับ ห้อง ชั้นปีที่ 1 นะครับ AU 1/2 นะครับ ต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดโมเดล นะครับ จากตารางเนี่ยนะครับ ตารางที่ 4 พบว่าความพึงพอใจของ นักเรียนนะครับ ที่มีผลต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดโมเดลแก๊สโซลีนเนี่ยนะครับ ด้านสื่อการสอนนะครับ และบรรยากาศในการเรียนโดยรวมเนี่ยนะครับ อยู่ในระดับที่ในเกณฑ์ที่มากที่สุดนะครับ ถ้าวัดจากค่า x bar แล้วจะเป็น 4.00 นะครับ และก็ค่า SD คือ 0.56 นะครับ เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อจะพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจมากที่สุดคือด้านมีเอกสารประกอบการสอนนะครับ ที่เหมาะสมกับเนื้อหาในรายวิชานั้นๆ จะได้ค่า x bar ออกมาเป็น 4.86 นะครับ และก็ค่า SD ออกมาเป็น 0.35 มีค่าเฉลี่ยนะครับ ความพึงพอใจ ต่ำสุดก็คือปฏิบัติด้วยเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี นะครับ ตัวนี้จะอยู่ x bar ที่ 4.56 นะครับ แล้วก็ค่า SD อยู่ที่ 0.77 ครับ สรุปผลงานวิจัยนะครับ ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีผล ต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดโมเดล เครื่องยนต์แก๊สโซลีน วิชาแก๊สโซลีนนะครับ ห้อง AU 1/2 แผนก เทคโนโลยีเครื่องกลนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี โดยภาพรวมมีความพึงพอใจอยู่ในระดับ มากที่สุดครับ เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ ข้อเสนอแนะนะครับ ในการทำผลวิจัย นำไปใช้นะครับ แนวคิดในการต่อยอด งานวิจัย 1 เลย ก่อนทำการสอนผู้สอนควรบอกวิธีการใช้สื่อแต่ละรายการกับนักศึกษาให้ชัดเจน 2 นะครับ ผู้เรียน โทษทีผู้สอนควรใช้เทคนิคการสอนหลากหลายรูปแบบ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน 3. ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดโมเดลเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ผู้สอนควรกระตุ้นและให้กำลังใจกับนักศึกษาเกิดความเชื่อมั่นในการเรียน การทำกิจกรรมอย่างกล้าแสดงความคิดเห็นของตนแก่สมาชิกในห้องนะครับ หรือเพื่อนร่วมห้องนั่นเอง จากการทำวิจัยนะครับ ก็คือผลกระทบด้านบวกนะครับ ข้อที่ 1 เลย ในการจัดการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนการเรียนรู้นะครับ โดยใช้ชุดโมเดลแก๊สโซลีนเนี่ยผู้เรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะครับ รู้จักคิดและวิเคราะห์ มีทักษะในการปฏิบัติงานเพิ่มมากขึ้น 2. ผู้วิจัยสามารถนำวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โมเดลจำลองไปบูรณาการกับรายวิชาอื่นๆได้ เช่น วิชาปรับอากาศ เครื่องยนต์นะครับ หรือเป็นงานไฟฟ้ารถยนต์เป็นต้น ผลกระทบด้านลบ 1. ผู้เรียนบางคนไม่ชอบในการเรียนภาคทฤษฎีนะครับ จึงทำให้ผู้สอนต้องพยายามใช้ชุดโมเดลจำลองที่หลากหลายเพื่อกระตุ้นต่อผู้เรียนครับสำหรับงานวิจัยชุดนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ